สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผมเซลเบนซ์จาก rdd car center นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์ก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับเจ้าสี่ประตูตัวเตี้ยสีส้มกันบ้างนะครับเบนซ์ยังไม่เคยรีวิวเจ้าตัวนี้มาก่อนนะครับคลิปนี้เบนซ์เลยพามาทำความรู้จักกันสามคันจุกๆไปเลยนะครับ นี่ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเบนซ์ขออนุญาตแจ้งชื่อรุ่นเต็มๆของเขาให้ทราบก่อนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับชื่อเต็มๆก็คือ Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ J Plus Z Edition นะครับตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับเกียร์ธรรมดา หก สปีด นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะอ่า ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้จะมีการติดตั้งหลังคา Carryboy แบบเสมอเก๋งมาด้วยนะครับทั้งสามคันเลยนะครับตัว Carryboy ใช้งานดีมากๆนะครับทั้งสามคันเลยนะครับเดี๋ยวเบนจะพาไล่รีวิวนะครับ ไปทีละคันเลยนะก่อนอื่นนะครับ เลขไมล์นะครับสามคันนี้ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ประมาณแสน นิดๆนะครับพ้นแสนมานิดๆเองนะครับ ก็ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทเท่ากันทั้งสามคันนะครับ เรียกเรียกได้ว่าสภาพใกล้เคียงกันนะครับเลขไมล์ราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเบนพาชมเลย นะครับเพื่อ อันนี้เพื่อ คุณลูกค้าท่านไหนนะครับอยากหารถที่เอาไว้ใช้ในหน่วยงานเนาะแล้วให้เอ่อแล้วอยากให้หน้าตานะครับ มันแบบเหมือนกันนะครับมันจะได้จำง่ายๆเนาะให้มันสอดคล้องกับ ให้มันสอดคล้องกัน นะครับโอเคเดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวเบนพาดูโครงสร้างของคันนี้ก่อนนะครับคันนี้ เอ่อเป็นสีส้มมาจากโรงงานนะครับเป็นสีส้มมาจากโรงงานเขามีพื้นฐานเดิมคือสีขาวนะครับ นี่คุณลูกค้าลองดูได้นะครับพื้นฐานเดิมของเขาเป็นสีขาวเห็นไหมครับนี่พวกโครงสร้างต่างๆของเขาเป็นสีขาวหมดเลยแชสซีต่างๆนะครับคานต่างๆสีขาวหมดเลยแต่เขาไปทำสีส้มนะครับเป็นสีส้มโรงงานนะ อันนี้คุณลูกค้ามั่นใจในเรื่องของคุณภาพสีตัวรถได้เลยนะครับว่าได้สีจากโรงงานมา แน่นอนนะครับแล้วก็สีจากโรงงานนะครับลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ สีส้มทั้งสามคันนี้ลูกค้าซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับซื้อสดที่เบนซ์ไม่เก็บ vat นะครับส่วนลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดนะครับก็เข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ อันนี้บอกได้เลยว่าเดิมเดิมหมดเลยนะครับนี่ นะครับนี่น็อตด้านในเดิมหมดเลยนะอันนี้นี่น็อตมีการแกะถูกต้องไหมครับ แกะเพื่ออะไรแกะเพื่อเอาฝากระโปรงทำสีเป็นสีส้มนะอ่า ที่เบนแจ้งว่าเป็นสีโรงงานนะครับคือคือพื้นฐานเดิมมันเป็นสีขาวนะครับแต่เขาไปทำเป็นสีส้ม ดังนั้นนะครับมีรอยแกะนิดหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าไม่แปลกนะครับเพราะว่าเขาเอาฝากระโปรงไปทำเป็นสีส้มนั่นเองนะครับ แต่ว่าทุกอย่างยังเดิมหมดนะยังเดิมหมดนะนะเป็นการทำจากโรงงานนะทำจากในโรงงานนะครับนี่อันนี้แก้มด้านในของเขานะครับหัวสวยๆเลยนะครับเห็นไหม หัวหัวน็อตไหมครับสวยเลย นะครับ แผ่นเพจนะครับตัวนี้ นี่นะครับไม่มีลอกไม่มีสนิมนะ นี่ดูแก้มนะครับเดิมมากนะครับสามคันนี้นะเบนดูหมดแล้วนะครับ อันนี้มาพาลูกค้า ชมแบบเชิงประจักษ์อีกทีนะนี่ แก้มขวาแก้มซ้ายนะครับสวยงามนะครับนี่ตัว พวก ปั๊มต่างๆนะครับ คานต่างๆนะ สีต้องเท่าเทียมกันนะต้อง เท่ากันทั่วถึงนะครับ อ่าไม่ใช่ตรงใดตรงหนึ่งสะอาดกว่านะครับ อ่านี่นะครับปั๊ม จากโรงงานนะครับยังอยู่ชัดเจนนะตัวไฟนะครับไฟ นี่ไฟโรงงานจะเป็น เอ เอ นะครับผม นี่เดิมๆเลยนะครับใครลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้รถไว้ใช้งานแบบเดิมๆนะครับ มีประวัติที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ ก็ที่เบนซ์นะครับก็เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งนะครับให้คุณลูกค้าได้ ลองชมกัน นะครับที่เบนซ์นะครับรถเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบตลอดนะครับผมเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบตลอดนะนี่แกม น็อตด้านในสวยๆเลยนะครับผมไม่มีรอยประแจขันมาเลยนะ นี่ นี่ลองดูนะครับนี่ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมนะครับเพราะว่าอยู่กลางแดดเบนก็มองไม่ค่อยเห็นนะ เอาเป็นว่าเดิมนะครับเท่าที่เบนเห็นที่เบนมองนะสวยงามมากนะครับตัวนี้เขาจะมีรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับนี่ นะครับจะไม่มีแผลใหญ่ นะครับนี่ ตัวนี้นะครับทั้งสามคันนะเป็นรถที่หมดสัญญาเช่ามาจากโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับเป็นรถของ อ่านั่นแหละ นะครับ โทรคมนาคมแห่งชาติก็มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับเจ้าของมือเดียวนะครับคืออาคเนย์แคปปิตอลนะครับ ผู้ ผู้เช่านะครับเช่าครบสัญญาแล้วก็ก็เอามาคืนนะครับแล้ว บริษัทเบนซ์นะครับก็ทำการจำหน่าย นะครับ ก็แผลนิดๆหน่อยๆนะครับตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าในส่วนของโครงสร้างยังเดิมอยู่นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ด้านหลังนะครับติดตั้งหลังคาแคลรี่บอยในส่วนของสติกเกอร์นะครับในส่วนของสติกเกอร์เดี๋ยวเบนซ์ทำการลอกให้ก่อนส่งมอบนะครับพื้นฐานด้านหลังนะครับเขาจะเป็นสีสีดำมานะนี่ เขาจะเป็นสีดำมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้นะครับมีการเคลม ฝาหลังนะครับลูกค้าอยากให้เป็นสีส้มก็สามารถทำได้นะครับ จะได้เป็นสีส้มเท่ากันทั้งคันเนาะอ่ะ ส่วนตัวแคลิบอยนะครับนี่นะครับสวยงาม นะครับมีการติดแม็กไลเนอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ฝาหลังนะ ใช้ได้ปกตินะครับใช้ได้ปกติ นี่ก็เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานจริงๆนะครับคันนี้ สวยนะครับพวกเม็ดอาร์คต่างๆด้านหลังนะครับยังอยู่ชัดเจนนะ อยู่ชัดเจนเลยนะครับผมเดิมๆนะครับเดิมๆนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่ารันสามคันเลยนะ นะเดิมๆโอเค เบนซ์ลืมพาชมน็อตประตูนะครับเดี๋ยวพาไปชมประตูก่อน นี่นี่ ครับน็อตแก้มสวยงามนะนี่สวยงาม นะครับน็อตประตู น็อตประตูมองเห็นยากอยู่นะเนี่ยนี่อันนี้นะนี่พาชมบางส่วนนะครับ พาชมบางส่วนเท่าที่มองเห็นนะครับ เท่าที่กล้องไปถึงนี่นะครับน็อตเดิม นะครับใครที่ชอบโครงสร้างเดิมๆนะ ที่เบนซ์มีให้ชมไม่ให้เลือกกันนะ นี่ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงครับเบนซ์จะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับเพราะว่าแสงมันจ้ามากนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ ฝั่งนี้นะครับ นี่ ก็รอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆครับ ส่วนมากจะเป็นรอยหินนะครับคันนี้นะ ยางนะครับตัวนี้ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับช่วงล่างดำๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีสนิมนะ นี่ เป็นรูปให้ดูครับนี่ ช่วงล่างเดิมๆไม่มีสนิมนะครับมีฝุ่นอย่างเดียวเดี๋ยวตัวนี้ทำการล้างก่อนส่งมอบให้นะครับ รถ ทั้งสามคันนี้นะครับเดี๋ยวทำการสปา ล้างสปานะครับ เก็บงานให้ก่อนส่งมอบนะครับ ดูน็อตตรงนี้นะ นี่ครับน็อตสวยงามมากนี่ มันอยู่กลางแดดนะครับแสงมันจ้านะเบนไม่รู้เหมือนกันนะว่า กล้องมันโฟกัสได้มากแค่ไหนนะครับ นี่นะครับก็สวย นะผ่านนะครับคันนี้ผ่าน นะครับ เม็ดประตูอาร์คประตูต่างๆผ่านนะผ่านหมดนะเนี่ยสวยงามนะครับ โอเคเดิมนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเบนซ์พาชมในส่วนของ ตัวด้านหน้านิดนึงแล้วกันนะครับด้านหน้าก็จะเป็นโฉม แบบร็อกโคนะครับเป็นกระจังหน้าหกเหลี่ยมสีดำ piano black นะครับล้อมรอบด้วยตัวสีโครเมียมนะครับก็สวยงามดุดันดีนะครับในส่วนของด้านหน้าไฟด้านหน้านะครับเป็นฮาโลเจน นะครับกับไฟตัดหมอกฮาโลเจนนะครับมีมาพร้อม ก็แสงเขาจะออกเป็นสีเหลืองๆส้มๆนะครับก็ เขาเรียกว่าถนอมสายตาของผู้ อ่าโดยสาร ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะไม่แยงตาดีเหมือนกัน โอเคนะครับ แต่เบนซ์พาชมด้านในต่อนะครับโอ้โหร้อนจริงๆเดี๋ยวจะเร่งเครื่องให้ฟังด้วยนะ โอ้คันแรกก็เก้านาทีแล้วนะครับคุณลูกค้า นี่ สองพันรอบ สองพัน รอบนิ่งๆนะนี่ เบนซ์ลองขับทุกคันแล้วนะครับรถบอกได้เลยนะครับว่า แบบเครื่องดีนะครับ เครื่องแรงมากนะครับตัวนี้ สองจุดสี่ ครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านี่กระจกปรับไฟฟ้านะครับทั้งหมดแล้วนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ ก็ภายในสะอาดเลยนะเนี่ยภายในสะอาดเลย เนี่ยภายในสวยเลยนะครับนี่ พวงมาลัยหนังนะครับพวงมาลัยหนังนุ่มมากนะครับ นี่สวยเลยนะครับคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าเอ่อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับ ไฟโชว์ไม่มีเตือนอะไรนะปกตินะ ตัว ห้องผู้โดยสารนะครับสีดำ ก็ ดูแลรักษาง่ายนะครับจอมาตรฐานของ Toyota นะครับจอก็สวยเลยนะครับค่อนข้างดีเลยดูดีเลย นะครับเป็นจอวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ตัวของ ยู เอส บี มาให้นะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์ manual นะครับ มีช่องไฟ สิบสอง โวลต์ทั้งทั้งหมดสองช่องนะครับ ซ้ายขวาแบ่งกัน นะครับเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ ธรรมดาหก speed นะครับ โหมดการขับขี่นะครับ Toyota ก็จะมีอยู่สองโหมดนะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับใช้สำหรับในการประหยัดน้ำมันแล้วก็ในการเร่งแซงก็ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ฟังก์ชันความสะดวกสบายนะครับ เบื้องต้น มีมาให้ครบนะครับไม่หวือหวานะไม่หวือหวาเน้นการแบบใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ ดูแลรักษาง่ายเนาะถ้าเป็น Toyota ตัวนี้ นะครับ กุญแจ ตัวนี้นะครับมีมาให้สองดอกเลยนะครับ แล้วก็กุญแจยางอะไหล่นะแล้วก็กุญแจในส่วนของตัว กุญแจสำรองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเบนซ์พาชมด้านหลังต่อนะครับ นี่เบาะด้านหลังนะสวยงามเลยนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ สวยเลยนะครับนี่ เรียกได้ว่า perfect นะครับสำหรับเบาะด้านหลังนะการใช้งานน้อยจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะนี่ใช้งานน้อยมากนะครับมีที่วางแก้วให้ นะครับ ก็ แผงหลังคานะครับก็สวยงามนะครับไม่ต้องทำความสะอาดเลยนะครับ นี่ก็สวยงามนะครับมีที่ห้อย นะครับสำหรับเกี่ยวเสื้อผ้าอีกสองจุดนะครับ ในส่วนของตัวเบาะ ที่นั่งนะครับสามารถปรับขึ้นได้นะนี่ปรับขึ้นได้นะครับลูกค้าสามารถ วางของสัมภาระเพิ่มเติมได้นะ ช่องเอกสารสองช่องซ้ายขวานะครับมีตะขอเกี่ยวให้ฝั่งละหนึ่ง ก็ perfect นะครับ เป็นพาเป็นลืมพาดูเบาะด้านหน้านะนี่เบาะด้านหน้าก็ประมาณนี้นะ ก็สวยงามนะครับ ฝั่ง อ่าคนขับนะครับ ยังดีขนาดนี้นะครับฝั่ง ข้างคนขับไม่ต้องห่วงเลยนะครับก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจคันไหนเพิ่มเติมก็สามารถทักสอบถามเบนเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเบนจะทำการส่งข้อมูลส่งรูปภาพให้ชมด้วยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อสดไม่เก็บ vat นะครับมีค่าจัดโอนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับดูช่วงล่างกันต่อสำหรับเจ้าคันนี้ ช่วงล่างยังอะไรอยู่ครบ นะครับช่วงล่างดำๆเลย ประมาณนี้นะไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลย สวยงาม มาดูคันต่อไปนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับก็ เบนคัดมาไว้ทั้งหมดแล้วแหละนะครับสวยทุกคันนะครับก็คือเบนเลือกคันที่ไมล์น้อยที่สุดนะครับสามคันแรกนะครับแล้วก็พามาชม นะครับตัวนี้ก็ นะสวยๆเลยนะครับนี่ นี่แก้มด้านในสวยๆเลยนะครับ อันนี้แกะไม่เป็นไรนะเพราะว่า ทำสีส้มแกะเพื่อถอดฝาออกมาทำเป็นสีส้มนะครับ ไม่ได้เกิดจาก การเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่นะ นี่แกะเพื่อเอาฝามาทำสีส้ม นะครับเพื่อ จะได้สวยๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่ถอดออกมาแล้วมันทำสีไม่ได้นะ นี่แก้มนะครับนี่มาวัดกันตรงนี้นะครับความสวยที่แท้จริง นะครับแก้มนะครับ นี่คานนะครับ คานนี่ครับ คานสวยเลยนะครับ นี่สวยเลยนะครับ ไฟเดิมนะนี่ไฟเดิมเลยนะครับ ไฟเดิมเลยนะครับสวยงามมากนะครับ ห้องเครื่องนะครับ นี่น็อตไม่มีสนงสนิมเลยนะไม่ใช่รถน้ำเค็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อไป ลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับ แก้มด้านในนะครับนี่ อ่ามองไม่ค่อยเห็นเนาะมันไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะครับ แต่มันไม่มีมานะครับไม่มีชนมานะดูตัวนี้แทนได้นะครับตัวนี้แทนได้ นี่เดิมๆนะครับเดิมนะสวยสวยเลย ยางตัวนี้นะครับใหม่กว่าเพื่อนหน่อยนะครับยางปีสองพันยี่สิบสี่สัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ นะครับช่วงล่าง ก็เบนอาจจะพา ลง detail เยอะไม่ได้นะครับในแต่ละในในทุกๆคันนะครับ เพื่อคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ ช่วงล่างดำๆเลย นี่ช่วงล่างสวยๆเลยนะครับ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเบนก็ได้นะครับแล้วก็ add ไลน์กันได้นะครับ เดี๋ยวเบนส่งรูปภาพให้ชมนะ อ่าหลังคาแคลรี่บอยตัวนี้ล็อกนะดูไม่ได้นะครับ แต่คงจะเหมือนเหมือนกันนะพอรถรถอ่าพอรถล็อตเดียวกัน อ่ามาดูน็อตในส่วนของประตู นี่นะครับ ไงสวยงามเลยนะครับ ล้างทำความสะอาดนิดล้างทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะ นี่นะครับเดิมๆนะครับ ก็ ห้องผู้โดยสารคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะนี่ฝั่ง ด้านข้างคนขับนะครับสวยงามเลย นี่เป็นไงนะครับเดี๋ยวพาดูสำเนาเล่มสักคันเนาะ นี่ด้านหลังก็สวยงามเลยนะครับ กิบกิบ โอเค เดี๋ยวจะพาดูสำเนาเล่มสักคันนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะ ซื้อสดไม่เก็บ vat นะครับ สามแสนแปดหมื่น ถ้วนจบเลยนะครับมีค่าจัดโอนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทรถปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบนะครับ นี่นะครับคันนี้ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ นี่ไม่มีไฟอะไรผิดปกติโชว์นะครับ รอบเครื่องนิ่งๆนะครับรอบเครื่องนิ่งๆนะเบนซ์ลองขับแล้วนะโหแบบแรงจัด นะครับนี่ ตัวปรับกระจกไฟฟ้าหมดแล้วนะนี่สะอาดมากนะครับ เขาเรียกว่าสภาพดีๆเลยนะแอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะนี่ภายใน นะครับ จุกๆไปเลยนะครับสามคัน สำเนาเล่ม อ่าดูสักคันหนึ่งก่อน สำเนาเล่มอยู่ที่ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับนั่งสองตอนท้ายบรรทุกมีหลังคาปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับตีว่า สองพันสี่ร้อย เลยลำดับที่หนึ่งอาคเนย์แคปิตอลนะครับลูกค้ามาต่อลำดับที่สองได้เลย ภาษีในนามบุคคลนะครับอยู่มา สี่พัน กว่าบาทนะ เกียร์หกสปีดนะครับโหมดอะไรก็มีเหมือนกันครบเหมือนตัวแรกเลย นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะเครื่องอีกทีหนึ่ง โอ้โห เขาเรียกว่าเครื่องนิ่งๆนะครับเครื่องนิ่งๆนะ สองพัน รอบยังอยู่ Eco Mode เลยนะครับ ตัวนี้นะ สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรได้นะครับ สิบห้า กว่าๆได้เลยนะครับสภาวะรวมนะ ในการขับขี่แบบสภาวะรวมนะอยู่ประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเท้าของคนอีกนะว่าเขาเหยียบยังไงนะครับ โดยส่วนตัวเป็นวิ่ง กรุงเทพแล้วก็วิ่งแถวโซนรอบนอกนะครับก็อยู่ประมาณนี้สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับ พอเบนก็ใช้รีโวอยู่เหมือนกัน นี่ก็สวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะคันที่สอง นี่โครงสร้างเดิมทั้งคันเช่นเดียวกันกับคันแรก นะครับ ต่อมาคันสุดท้ายนะครับ อันนี้ สวยเหมือนกันนะครับแต่จะมีรอยรอยมากกว่าคันอื่นนิดหน่อยนะครับนี่ นี่ โอเคไปเลยนะครับ เอาน็อตสวยๆนะครับ นี่น็อตด้านในสวยๆเลยนะครับ มกนะครับแผ่นเพจนะครับสวยงาม นี่นะครับหัวน็อตต่างๆสวยเลยนะครับ ปั๊มต่างๆนะครับชัดเจนหมดนะ ไฟนะครับ โรงงานเดิมๆนะครับ ปั๊มเดิมๆไฟเดิมๆแก้ม แก้มมองเห็นนะครับแก้มเดิมๆนะครับ แก้มเดิมๆเลยนะครับ นี่ด้านในมองไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับเพราะว่ามันแสงมันไม่ถึง เดิมๆนะครับสวยงามนะห้องเครื่องไม่มีสนิมอีกเช่นเคย นะครับยาง คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่แก้มสวยๆน็อต สวยๆเลยนะครับ ภายในเดี๋ยวดูพาดูภายในเลยแล้วกันนะคันนี้เนาะนี่ภายในอย่างนี้เลยนะครับแจ่มๆสภาพใกล้เคียงกันนะ นะครับ แต่คันนี้มีกุญแจดอกเดียวนะกุญแจดอกเดียวนะ กุญแจดอกเดียว นี่นะครับภายในสวยๆอย่างนี้เลย นะครับดำๆน็อตประตูเดี๋ยวพาน็อตประตูนิดหนึ่ง นี่น็อตประตู สวยๆแจ่มๆ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวกลัวคลิปยาวเกินนะครับ ช่วงล่าง ยางอะไรอยู่ครบนะครับช่วงล่างดำๆเลย แล้วก็จะมีตัวอ่าลืมพูดนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวในส่วนของ อ่าโครงหลังคาด้านบนเนาะเอาไว้พาดบันไดนะครับก็เหมาะสำหรับเป็นรถหน่วยงานรถ service ลูกค้านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ข้างหลังใส่เครื่องมือช่างนะครับด้านบนใส่ บันไดนะครับไว้ service ลูกค้า นี่ ลงเล่มหมดทุกอย่างนะครับใช้ได้ตามกฎหมายนะอันนี้มันเปื้อนดินนิดนึงนะครับดูไม่ รูปให้ดูไม่ได้ นะครับ ฝั่งนี้ก็สวยๆสวยๆเลย ซื้อสด ไม่เก็บ vat นะครับค่าจัดโอนอยู่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับค่าจัดโอนเราจัดโอนให้ลูกค้าจริงๆนะครับ ไม่ได้เน้นหวังกำไรจากในส่วนนี้นะครับ ทั้งสามคันนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาท ถ้วนนะครับ นี่ นี่นะครับ น็อต งามๆเลยนะครับงามๆเลย โอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจอยากเข้ามาชมรถที่โกดังเลยนะครับ ก็ ที่เบนซ์พามารีวิวนะครับ นี่ก็คือโกดังบางนานะครับ อยู่ติดกับไบเทคบางนาเลยนี่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี่คือไบเทคบางนานะครับ ก็ถ้าลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ สามารถ ถ้าสมมติขึ้นรถทัวร์มานะครับ สามารถมาลงที่ หมอชิดนะครับ แล้วก็ นั่ง บี ที เอส สายสีเขียวนะครับ มาลงที่สถานีบางนาได้เลยนะครับ ก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ มาออกตรงนี้เลยเนี่ย มันติดกับตรงสถานี ติดกับ สถานีรถไฟนะ เชื่อมต่อกันเลยนะ อาคารตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเดินลงมาแล้วเข้ามาที่โกดังเราได้เลยนะครับ ก็เดินทางมาง่ายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ หรือลูกค้าที่มาจากในเมืองก็ตามนะครับ สามารถนั่ง บี ที เอส มา ลงสถานีบางนาได้เลยนะครับ ก่อนที่จะมานะครับ ก็แนะนำว่าแจ้งเบนซ์ล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวเบนซ์จะได้ทำการอัปเดตข้อมูลให้ก่อนนะ ว่ามีรถคันไหนยังว่างอยู่บ้างนะครับ ก็ลูกค้าสามารถ ที่จะ เข้ามาชมนะครับ แล้วเข้ามา มาดูมาจองได้เลยนะครับ หรือถ้าท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็แนะนำทักไลน์เป็นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเบนส่งข้อมูลรูปให้ชมก่อนนะ ถ้าเกิดว่าถูกใจ คุณลูกค้านะคันไหนนะครับ ก็สามารถทำการจองออนไลน์ได้เลยนะ แล้วเบนก็จะให้ทางไฟแนนซ์นะครับ เข้าไปเซ็นได้ถึงที่เลยนะครับ หรือว่า จะซื้อสดเบนก็จะดำเนินการได้ เหมือนกันนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาที่โกดังเลยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้สะดวกขึ้นเยอะนะครับ ก็ ไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดลูกค้าซื้อสดแล้วอยู่ต่างจังหวัด หรือ จัดไฟแนนซ์ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ให้ไปดำเนินการได้แล้ววันที่รถเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าก็มารับรถที่โกดังได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นฝากไว้นิดนึงนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ Revo สี่ประตู สองจุดสี่ J Plus Z Edition ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คลิปนี้เป็นลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปรถยนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานให้เบนซ์ rdd ได้ดำเนินการต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เบนซ์ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ